แล้วคุณบัณฑูรซึ่งเข้าไปเพื่อพยายามจะช่วยพยายามจะระดมความร่วมมือของทุกๆฝ่ายเนี่ย ตกลงตัวเองยอมรับไหมว่ามันเริ่มจะเห็นเค้าลางของความล้มเหลวนะถ้าอย่างนั้น
จะเรียกว่าล้มเหลว คือมันยังไม่ได้จัดการอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ยังไม่ได้เริ่มอะไรที่เป็นรูปธรรมเท่าไหร่นัก
หงุดหงิดไหม
คือมันก็ปล่อยลากมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ทำเสมือนทุกคนก็ทำเป็นเสมือนว่า ไม่มองสักพักหนึ่ง แต่ไปมองอีกทีปุ๊บมันก็หายไปอีกขั้นหนึ่งแล้วทุกคนก็จะออกมา
ไม่มองนี่ทั้งที่รู้ว่า มันก็จะทรุดลงหนักลงเหมือนกับอาการคนป่วยเนี่ยนะตลอด
รู้อยู่แต่
หันมาดูอีกที
เพราะว่าไม่รู้จะแก้ยังไง เพราะว่ามันตัดกันโดยทั่วไป
มีหมอมาวินิจฉัยโรคตรงไปตรงมาอย่างว่าโรคมันอย่างนี้ต้องแก้อย่างนี้
ก็หมอมีหลายหลายราย
หรือว่ามีมากไปหรือมีหมอมากเกินไป
แต่ หมอ มีหมอ หลายราย
ครับ
หลายรายก็ให้กินแอสไพริน ใช่ไหมอะไรทำนองอย่างเงี้ยแต่ว่า
แค่กินยาแก้ปวดมันไม่ได้
ยุทธศาสตร์ใหญ่ที่จะให้หยุดการตัดทันทีเนี่ยยังไม่เห็นชัดเจน ยังไม่เห็นชัดเจน
แต่จะหยุดปุ๊บก็ไม่ได้หยุดทันทีก็ไม่ได้เพราะว่าแล้วชาวบ้านจะไปทำมาหากินอย่างไร เช่นที่เกิดกรณีที่ว่าข้าวโพดใช่ไหมครับตอนนั้นก็มีบอกต่อไปนี้ บริษัท ใหญ่ๆก็จะไม่รับซื้อเพราะว่าเดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าไปส่งเสริมให้มีการทำลายป่าโดยการปลูกข้าวโพดพอหยุด ชาวบ้านก็เดือดร้อน
อันนั้นมันจะแก้ปัญหาทางภาพลักษณ์ของบริษัทพวกนั้นแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาปากท้องของคนน่าน
ใช่
แล้วจะให้เขาทำอะไรกิน
ใช่นี่คือ
ใช่ไหมความรู้อื่นที่จะทำระบบเศรษฐกิจอื่นๆที่จะทำอะไรที่เลี้ยงปากท้องคนครึ่งล้านเนี่ยก็ไม่มี
ก็เอากาแฟไงเขาเสนอมา
กาแฟเนี่ยมันไม่ใช่ว่าบอกปุ๊บจะได้ปั๊บนะมันต้องปลูกนะ
ถูกต้อง
มันต้องปลูก
เพราะว่าปีหน้าจะกินอะไรปีนี้จะกินอะไรก็อยู่
มันต้องปลูกแล้วใช้เวลา3ปีถึง5ปีกว่าจะเมล็ดจะออกนะฮะออกแล้วเนี่ยระหว่างปลูกเนี่ยจะปลูกที่ไหนต้นกาแฟเนี่ยมันต้องอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
ใช่
ก็ต้องเข้าไปในป่าสงวนขั้นจะปลูกก็ผิดกฎหมายอีก คือมันพันกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
คือแต่อะไรมันติดไปหมด แค่จะสร้าง ประปาของตำบล แค่สร้างเป็นเพิงขึ้นมามันก็ผิดกฎหมายแล้ว
ใช่เพราะว่าไอ้ที่ตรงนี้มันผิดอยู่แล้วคุณทำอะไรตรงนี้
เอาไม่ผิดอยู่แล้วสร้างอะไรก็ไม่ได้แล้วข้าราชการเนี่ยถ้าให้ตีความ
ใช่
ตรงไปตรงมาเขาก็อนุญาตไม่ได้
ไม่ได้
ไม่งั้นเขาก็ทำผิดเหมือนกันคือทุกคนมันหลังชนฝาหมด ใช่ไหมแล้วที่หลังชนฝาที่สุดก็คือป่าของประเทศไทยนั่นแหละ
ใช่
คือไม่มีการแก้ไขเพราะทุกคนติดเงื่อนไข อะไรสักอย่างหนึ่งไปหมด
ปัญหานี้มีเฉพาะที่น่านหรือจังหวัดใกล้เคียงอื่นมีไหม
ที่อื่นก็คงมีทางภาคเหนือก็เป็นลักษณะอย่างนี้ภาพของเขาหัวโล้นในภาคเหนือเนี่ยก็มีในจังหวัดอื่นด้วย
ครับ ครับ
แต่ปัญหาของน่านเนี่ยก็ตรงที่ว่าน่านนี่เป็น 40% ของมวลน้ำของประเทศไทยป่าน่านใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วช่วงหลังจะด้วยอะไรก็ตามเนี่ย สื่อต่างๆโซเชียลมีเดียเนี่ยลงไปที่น่านมากกว่าที่อื่นน่านซึ่งไปก่อนเนี่ยเป็นจังหวัดที่คนต้องถามว่าไอ้นี่มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นจังหวัดที่ทุกคนเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์หรือ ในสื่อออนไลน์แทบจะทุกวัน
แล้วช่วงหลังนี่สายการบินเที่ยวบินก็เพิ่มขึ้นเพราะคนไปมากขึ้น
เพิ่มขึ้นเพราะคนไปเที่ยวพอน่านดังขึ้นมันก็เป็นจุดที่ท่องเที่ยวก็ไปเที่ยว
ครับ
นะซึ่งก็ดีสำหรับ เศรษฐกิจในภาคในเมือง
อืม
โรงแรมอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็จะได้ผลพวงจากการที่มีคนไปเที่ยว
ครับ
หรือก็ แม่ค้าแม่ขายที่ขายของในเมืองเนี่ยก็ขายของได้ดีขึ้นก็ยังดีกว่าไม่มีแต่นี่มันคนละซีกกันกับเศรษฐกิจของป่า
ครับ ใช่
ผู้อยู่ในป่าก็อยู่ในป่าไป
อืม
ก็จนเหมือนเดิม
ครับ
นะเมื่อจนถึงขั้นหนึ่งฉันก็ต้องตัดเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะพื้นที่ที่ตัดอยู่ที่ตัดไปแล้วเนี่ยมันไม่พอแบ่ง อันนี้มันก็จะเป็นโจทย์ที่เหมือนมะเร็งที่กินไปเรื่อยๆโดยยังไม่มีอะไรไปสกัดกั้นเลย
คุณบัณฑูรไปนั่งคุยกับชาวบ้านเนี่ยเขาอยากจะให้รัฐบาลทำอย่างไร
ก็ทุกคนก็มองว่า มันก็ต้องเป็นอย่างนี้สิเพราะว่าใช้มิติ ของ GDP เป็นตัวตัดสิน
รัฐบาลกลางก็จะบอกว่าทุกจังหวัดเราก็วัดตามนี้แหละคือนี่คือไม้วัดอะไรต่าง
ไม่ได้ ก็ถูกต้องไงในมิตินี้ก็ถูกต้องก็ไม่มีใครเถียงแต่ผลก็คือว่า งบที่จะไปลงในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญเนี่ยจังหวัดน่านเนี่ยได้น้อยไปเช็คดูก็ได้
ๆครับ
นะฮะแต่เผอิญว่าคนลืมไปว่าจังหวัดน่านเนี่ยนั่งอยู่บนเครื่องกลั่นเครื่องกรองน้ำ เครื่องใหญ่ที่สุดของระบบนิเวศของประเทศไทย
อืม
คือป่าต้นน้ำน่านซึ่งแต่ก่อนเมื่อไม่ถูกตัดเนี่ยก็ไม่มีใครเดือดร้อนอะไร
ใช่
ทุกคนก็สบายๆป่านั้นก็ทำหน้าที่ของมันไปจนกระทั่งเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ เปลี่ยนขึ้นในระบบเศรษฐกิจของโลก
ครับ
ก็คือทุนนิยมเนี่ยเข้ามาถึงแม้กระทั่งจังหวัดน่านก็ทำให้เกิดพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีผลอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศ
ครับ
ของประเทศไทย
แต่ว่ามันยังไม่เห็นผลกระทบต่อคนที่อยู่ข้างล่าง
มันอาจจะเกิดขึ้นอยู่ทุกวันก็ได้ความผิดปกติอะไรที่เกิดขึ้นในระบบน้ำเนี่ยแต่มันยังไม่สามารถชี้ไปได้ 100% ทางนั้นทางนี้ว่านี่มันมาจากตัวนี้แต่ถ้าโดยความเข้าใจพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ก็คือว่าป่าสูงสูงป่าใหญ่เนี่ยมีหน้าที่อย่างยิ่งต่อระบบน้ำเนี่ยมันก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าอันนี้มันคงจะใช่อย่างน้อยก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม
ฉะนั้นการแก้ปัญหานี้จะเริ่มสมมติต้องเริ่มใหม่นี่นะครับเริ่มที่ไหน
หนึ่งเช็คตัวเลข ประเทศไทยเนี่ยชอบบริหารโดยไม่ดูตัวเลข มีกี่คนที่จะเข้าใจว่าป่าที่ถูกประกาศเป็นป่าสงวนซึ่งเดิมมันก็มีต้นไม้สูงๆเนี่ยมันหายไป 28% แล้วไม่เห็นเคยมีใครเอาตัวเลขนี้มาวางบนโต๊ะชัดๆเลยนะกระทั่งในช่วงหลังเนี่ยที่โครงการรักป่าน่านใน
ครับ
พระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยได้จับประเด็นนี้ขึ้นมาโดยความร่วมมือของหน่วยงาน ราชการหลายหน่วยเพื่อจะ เอาตัวเลขดิบจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมานั่งนับกันเลยว่าไอ้ที่บอกว่าเป็นป่าเป็นป่าเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ป่าแล้ว
ใช่
มันโลนมาหมดแล้วใช่ไหมมันหายไป 28% นี่ยังไม่เดือดร้อนเลยอีกเหรอแล้วมันจะต้องเดือดร้อนตอนกี่เปอร์เซ็นต์
อืม อืมเพราะในข้อที่หนึ่งก็เอาตัวเลข
เอาตัวเลขมาวางบนโต๊ะ
เอาข้อเท็จจริงมาวาง
แล้วให้เข้าใจว่าตัวเลขเนี่ยมันมาจากไอ้การที่ว่า คนไม่มีทางเลือก
อืม
ไม่มีทางทำมาหากิน เพราะที่ที่ถูกต้องที่ที่ราบเนี่ยจังหวัดน่านไม่มี
อืม
เท่าไหร่นักเพราะงั้นคนเมื่อไม่มีทางเลือกเนี่ย เขาก็อยู่ในป่าอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นบ้านเขาอยู่แล้วมันจะตัดขึ้นสักไร่นึงมันจะเดือดร้อนอะไร
อืม
ถามว่าผิดไหมทุกคนรู้ว่าผิดผิด
ผิด
แต่ทุกคนตัดเพราะอะไรไหมเพราะทุกคนตัด
คนอื่นก็ตัดฉันก็ต้องตัดได้
คนหนึ่งก็ตัดเหมือนกันเพราะมันก็ไม่รู้จะทำอะไรก็จะไม่ตัดที่อะไร
ถ้าจับก็จัดหมด
ต้องจับหมดซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้
อืม
ใช่ไหมไอ้ขั้นไม่จับ อีกคนนึงบอกว่าคนนี้นี่ตัดไปแล้วทำไมฉันยังไม่ได้ตัดฉันก็ตัดมั่งสิไม่งั้นฉันก็ไม่มีที่ของฉันมันก็จะกินกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันหาที่จบไม่ลง
แต่อุปสรรคก็อยู่ที่ว่ากฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันผิดกับสภาพความเป็นจริง
คือมันผิดมาตั้งแต่วันประกาศ
ใช่
คือตอนประกาศลงไปเนี่ยมันไม่ดูตามาตาเรือ
อืม
ประกาศในเชิงของ ดูว่าเป็นต้นไม้แต่ไม่ได้ประกาศว่าผลของการประกาศเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรต่อการทำมาหากินความเป็นอยู่ของประชาชนในจังหวัดนั้น
เท่านั้น
ซึ่งจังหวัดอื่นเนี่ยตัวเลขไม่หนักหนาเท่าตัวนี้น่านนี่ 85% ถูกประกาศเป็นป่าสงวนแล้วของพวกนี้ประกาศแล้วเนี่ยมันถอนยาก ใครจะกล้าไปถอน
ถอนเฉพาะน่านก็ไม่ได้
ไม่ได้มันก็ทุกคนมันก็บอกงั้นถอนของฉันด้วยก็วุ่นกันทั้งระบบ
เออ ฉะนั้นแต่มันต้องเริ่มใหม่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งฉะนั้นเมื่อเราดูตัวเลขแล้วเรายอมรับข้อเท็จจริงแล้ว และเรารู้ว่าอุปสรรคคือกฎหมายตัวนี้แล้วเนี่ย การ ขยับเพื่อจะแก้เนี่ย ถ้าคุณปั้นมีอำนาจสั่งคุณปั้นจะเริ่มที่ไหน
ต้องตกลงจัดสรรที่ดินกันใหม่หมด
อืม
เพราะว่าณขณะนี้เปรอะไปหมด
อืม
ไอ้สมัยก่อนถามว่าตอนที่ประกาศเป็นป่าสงวนเนี่ยแล้วใครได้ที่ที่ถูกต้องไป
อืม
แล้วใครได้ที่ที่ใครไม่ได้ที่
อืม
ก็ไม่ได้มีไปถามชาวบ้านที่เขาจำความได้
อืม
เขาก็บอกก็ไม่ได้มีกติกาอะไร
อืม
ไอ้ใครอ่านหนังสือรู้เรื่องก็ไปจับจอง
อืม
ไอ้คนไม่รู้เรื่องมันก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
มันก็ทั้งชีวิตก็ไม่ได้จับจองอะไรถึงวันดีคืนดีฉันก็เป็นคนที่ไม่มีที่ดินทำกิน
อืมอืม
ใช่ไหมซึ่งแต่ก่อนนี่ก็เกาะกันอยู่หา อะไรผลไม้รากไม้กินกันในป่าก็ไม่มีใครเดือดร้อนวันดีคืนดีบอกไม่ขอตัดดีกว่าฉันจะทำข้าวโพดฉันจะทำนู่นทำนี่คราวนี้แล้วก็มันเกิดเรื่องขึ้นมาก็ตอนนี้ละ
ฉะนั้นคุณปั้นกำลังเสนอว่าให้จัด ระบบการทำใช้ที่ดินใหม่หมดในจังหวัด
อันนี้คือเรื่องใหญ่สุด ที่ผมได้ลงไปพบ ที่เป็นความคับแค้น
อืม
ของเกษตรกรเมืองน่าน เพราะว่าไม่มีที่
อืม
ทุกคนถูกประกาศให้เกือบทุกคนเนี่ยผิดกฎหมายหมด เพราะว่าบ้านฉันก็อยู่ในป่าอยู่แล้ว
อืม
ถูกประกาศเป็นป่าอยู่แล้วจะสร้างอะไรสักหลังหนึ่งเนี่ยถ้าเอากันตามจริงตามตัวบทกฎหมายนะสร้างไม่ได้ ต้องขออนุญาตทุกอย่าง
อืม
อย่างที่บอกไงจะทำประปาตำบลเนี่ยจะสร้างกระต๊อบขึ้นมาสักหลังยังผิด
เออ ใช่
<laughs> แล้วน้ำจะให้เอาน้ำไหนมากรองมากินกัน
แต่ว่าใครจะเป็นคนสรุปประเด็นนี้เอาข้อเท็จจริงมาแล้วเสนอแนวคิดนี้ไปถึงสุดยอดไปถึงนายกรัฐมนตรีเลย ใครจะผู้ว่าผมก็ได้ข่าวว่าผู้ว่าจังหวัดน่านส่วนใหญ่ก็มาอยู่ปีสองปีก็เกษียณฉะนั้นก็คง
ถูกต้องก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นภาพสะท้อนของสถานภาพในระบบมหาดไทยของจังหวัดน่าน
อืม
ก็คือก็ไม่มีใครเดือดร้อนอะไรมากมาย
อืม
สมัยก่อนก็ไม่ต้องมีใครเดือดร้อนอะไรมากมาย
ใช่
ทุกคนก็ลืมๆไปได้เพราะว่าไม่มีประเด็นอะไรจนกระทั่งประเด็นเรื่องป่าโผล่ขึ้นมาคราวนี้ละน่านก็อยู่ในสายตาแต่ถามว่ายังอยู่ในโครงสร้างเดิมของระบบมหาดไทยไหมยังอยู่
อืม เหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็รู้ผู้ว่าก็มาปี2ปีก็จบแล้ว
ก็ไม่มีผู้ว่าคนไหนที่อยากจะคิด เรื่องใหญ่เรื่องยาวถึงขั้นตัวเองจะต้องทำหลังจากเกษียณเพราะว่าตัวเองก็จะรู้ว่ามีแค่นี้
ต่อให้อยากจะคิดก็ไม่มีโครงสร้างอำนาจที่รองรับถ้าไปดูในระบบการ ปกครองในระบบมหาดไทยเนี่ยต่อให้ผู้ว่าได้ชื่อว่าเป็นหัวหน้าของหน่วยราชการ
ครับ
ในจัง